หก อันดับมือถือสเปคแรงราคาถูกใช้งานดีในงบ สามพัน บาท สำหรับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือสเปคแรงรุ่นแรกหรืออันดับที่หนึ่งก็จะเป็น Tecno Spark Go สองพันยี่สิบสาม จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบสอง แรม สาม กิก หน่วยความจำเยอะถึง หกสิบสี่ กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มีระบบสแกนลายนิ้วมือรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือรุ่นใหม่ ราคาถูกจอใหญ่แบตเยอะรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีระบบสแกนลายนิ้วมือ หน่วยความจำเยอะคุ้มค่าราคาถูกก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ซี พี ยู ก็จะเป็น MediaTek Helio เอ สองสอง อาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับราคา หรือว่าเทียบกับรุ่นอื่นที่เน้นขายสเปคแรง เหมาะกับการใช้งานทั่วไป ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกม แต่ความคุ้มค่าของรุ่นนี้ก็คือให้ทุกอย่างมาครบมากๆ แทบจะไม่ตัดอะไรออกไปเลย อันดับที่สอง Realme Narzo ห้าสิบ ไอ Prime จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว ซี พี ยู แรงมากๆ อย่าง Unisoc ที หกหนึ่งสอง แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคา สามพันเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือจอใหญ่ แบตเยอะ ซี พี ยู แรง ใช้งานลื่น เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆพอได้ เน้นความลื่นไหลในการใช้งาน และเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย อาจจะไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ มีกล้องหลังแค่ตัวเดียว ไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ก็ทดแทนมาด้วยสเปคในส่วนอื่น และมี ซี พี ยู แรงที่สุดในราคา สามพัน บาทแน่นอน อันดับที่สาม Tecno Spark แปด ซี จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แถมยังมี Refresh Rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู ค่อนข้างแรงอย่าง Unisoc ที หกศูนย์หก แรมเริ่มต้นที่ สอง กิก หน่วยความจำเยอะมากๆถึง หกสิบสี่ กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก สิบสาม ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือจอใหญ่ Refresh Rate สูง แบตเยอะ ความจำเยอะ ซี พี ยู แรง มีสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เอาง่ายๆก็คือให้ทุกอย่างมาครบมากๆ แถมยังใช้งานลื่น เล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆพอได้ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเน้นความลื่นไหลในการใช้งานทั่วไป ซื้อรุ่นแรม สอง กิก ก็เพียงพอกับการใช้งาน แต่ถ้าอยากเล่นเกมที่มีกราฟิกกลางๆ ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นที่มีแรม สี่ กิกขึ้นไปก็แล้วกัน ความลื่นไหลในการใช้งาน ความลื่นไหลในการเล่นเกมถ้าเทียบกับรุ่นอื่นที่มีราคาแพงกว่ามากๆ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ในราคาไม่ถึง สามพัน บาท ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พอเล่นเกมได้ ซึ่งต้องบอกว่าราคานี้หารุ่นที่เล่นเกมพอได้ยากมากๆ อันดับที่ สี่ Infinix Smart หก Plus จุดเด่นก็คือจอโคตรใหญ่ถึง หกจุดแปดสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบสอง แรม สอง กิก หน่วยความจำเยอะถึง หกสิบสี่ กิก กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน มีระบบสแกนลายนิ้วมือ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ราคา สามพันเก้าสิบเก้า บาท แต่ในปัจจุบันก็เห็นขายกันอยู่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือจอใหญ่ อยากได้มือถือรุ่นใหม่ อยากได้แบตเยอะความจำเยอะรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใช้งานทั่วไปลื่น มีระบบสแกนลายนิ้วมือ ให้ทุกอย่างมาค่อนข้างครบ และเน้นหน้าจอใหญ่เป็นหลักก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย เป็นรุ่นที่คุ้มค่าสเปคครบ และจอใหญ่ที่สุดในราคานี้แน่นอน ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Helio จี สองห้า อาจจะไม่ได้แรงมากถ้าเทียบกับรุ่นอื่น ที่เน้นขายความลื่นไหลและการเล่นเกม แต่รุ่นนี้ก็มีจุดเด่นในส่วนอื่นตามที่ได้บอกไป อันดับที่ ห้า ก็จะเป็น Redmi เอ หนึ่ง จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบสอง แรม สอง กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอยากได้มือถือรุ่นใหม่ อยากได้มือถือ Redmi ขอแค่จอใหญ่แบตเยอะราคาถูกเน้นการใช้งานทั่วไป และเป็นมือถือรุ่นใหม่ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น จะเสียเปรียบในเรื่องของสเปคภายใน ในเรื่องของความคุ้มค่า ในเรื่องของความครบ อาจจะสู้รุ่นอื่นไม่ได้ ไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ ไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำค่อนข้างน้อย ซี พี ยู ก็ไม่ได้แรงมาก ถ้าเน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก ก็มองข้ามรุ่นนี้ไปได้เลย อันดับที่ หก หรือว่ารุ่นสุดท้ายก็จะเป็น Realme ซี สามศูนย์ เอช จุดเด่นก็คือจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus Android สิบสอง แรม สอง กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง กิก กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้าน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ราคา สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าชอบการดีไซน์ของรุ่นนี้ อยากได้มือถือรุ่นใหม่ ขอแค่จอใหญ่แบตเยอะใช้งานทั่วไปได้ มีระบบสแกนลายนิ้วมือ และมีสเปคที่เหมาะสมกับราคาก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย อาจจะไม่รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำค่อนข้างน้อย มีกล้องหลังแค่ตัวเดียว และ ซี พี ยู ก็ไม่ได้แรงมาก แต่ก็ทดแทนมาด้วยสเปคในส่วนอื่น อาจจะไม่ได้คุ้มค่ามาก แต่โดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ถ้าสนใจมือถือราคาถูกรุ่นไหนที่เอามาแนะนำ ก็ไปหาดูกันได้ตามห้างหรือตามศูนย์บริการ ถ้าศูนย์บริการไม่มีขาย หรืออยากได้ราคาถูกกว่าตามศูนย์บริการ ผมก็จะไปหารวบรวมลิงก์ของร้านค้าที่เชื่อถือได้และขายของแท้มาแปะไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกัน ถ้าสนใจขี้เกียจจะไปดู หรืออยากได้ราคาถูกกว่า ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลย ผมทำคลิปเองไม่ได้มีใครจ้าง ไม่ได้มีใครสปอนซงสปอนเซอร์อะไร เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พูดไปก็เป็นความจริงทั้งหมดเลย ถ้าชอบหรือถูกใจก็อยากจะขอสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่ง Subscribe จะเป็นกำลังใจให้ผมได้เยอะมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ